สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวันนี้นะครับผมนั้นได้รับเงินเข้ามาอยู่ที่ 69 บาทจุด18 สตางค์ด้วยกันนะครับซึ่งที่จริงผมถอนมาอยู่ที่ 80 บาท แต่ว่ามันหักค่าธรรมเนียมเหลืออยู่ที่ 69 บาทจุด18 สตางค์และก็ในคลิปนี้ผมจะมาแจกอั่งเปาด้วยนะครับซึ่งเงินที่ผมได้รับมาในส่วนคลิปนี้ผมได้รับจากแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการดูวิดีโอจาก YouTube นั่นเองนะครับผมนะก็นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจเกี่ยวกับการหาเงินฟรีเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับด้วยการรับชมวิดีโอนะครับเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยนะครับโอเคทุกคนนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับมีชื่อว่าแอป Pluto นะครับก็ถ้าเราอ่านชื่อแอปนะมันก็เหมือนกับเป็นดาวพลูโตใช่ไหมอันนี้คือเป็นแอปเกี่ยวกับการดูวิดีโอนั่นเองนะครับนี่คือการถอนเงินประวัติที่ผมเคยถอนมาจากแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Pluto นะครับก็ถอนไปแล้วอยู่ด้วยกัน 4 ครั้งด้วยกันนะครับ ครั้งแรกก็วันที่ 16 เดือน 6 นะ ครั้งที่ 2 วันที่ 11 เดือน 7 ครั้งที่ 3 วันที่ 2 เดือน 8 เนาะ แล้วก็ครั้งนี้ก็คือวันที่ 22 เดือน 9 นะครับ ก็คือเดือนละครั้งที่ถอนมานั่นเองนะครับผมนะ ก็ถอนไป 80 บาทนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ 80 บาท อันนี้ก็ 160 บาท อันนี้คือ 80 บาทเนาะ แต่ว่าเงินเข้ามาจริงๆ คืออยู่ที่ 69 บาทจุด18 สตางค์นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ในส่วนของทำไมถึงได้รับเงินเพียงแค่นี้นะครับผมนะทำไมมันหักเยอะเหลือเกินนะ เพราะว่าเขาได้บอกชัดเจนนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับว่าเขาจะหักนะครับตรงนี้อยู่ที่ 5%นะสำหรับการถอนเงินนะแต่ละครั้งนั่นเองตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะโอเครับการถอนเงินนั้นมีตั้งแต่ 80 บาทจนถึง 800 บาทเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งแต่ละครั้งนับที่เราจะถอนเงินนั้นเราต้องใช้เหรียญที่เป็นเหรียญสีเหลืองหรือเหรียญสีส้มนั่นเองนะครับผมนะ ส่วนการถอนเงินนั้นนะมันเขียนว่าCoin to PayPal แต่ว่าที่จริงคือว่าไม่สามารถถอนได้เข้า PayPal อีกตอนนี้เขาไม่ได้เปิดให้บริการเนาะมันเป็น True Money Wallet นั่นแหละทุกคนนะครับผมนะโอเคนะครับ ซึ่งการที่เราจะหาเหรียญนั้นหาจากไหนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะมาสร้างรายได้จากแอปพลิเคชัน Pluto กันเลยนะครับผมนะก่อนอื่นเลยนะครับผมนะให้เรานั้นไปดาวน์โหลดแอปนี้ก่อนนะไปพิมพ์ที่ Google Play Store นะครับไปที่ Play Store แล้วก็พิมพ์คำว่าPluto นะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ Pluto นะครับพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ค้นหาไปเนาะ แล้วก็นะบางทีมันจะเจอแอปอื่นนะแต่ว่าให้เราดูด้วยนะว่าเป็นแอปเดียวกันกับผมเล่นหรือเปล่านะถ้าเป็นแอปเดียวกันกับผมเล่นก็คือต้องมาจากค่าย Pluto Entertainment นะครับนี่ทุกคนนะถ้าใครอยากให้ชัวร์จริงๆ ก็ให้เรากดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมนะ ก็จะพามาที่หน้าดาวน์โหลดแอปเลยนะครับ แล้วก็เราก็ดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับ พอเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วมันก็จะให้เราเชื่อมต่อนะครับผมนะกับบัญชีของ Gmail ของเรานะครับ อันนี้ก็กดเข้าสู่ระบบนะแล้วก็เชื่อมต่อกับบัญชีของ Gmail ของเรานะครับผม เมื่อเราเชื่อมต่อกับบัญชีของ Gmail มันก็จะขึ้นโปรไฟล์ของเราแล้วก็รูปภาพของเราเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมนะเราสามารถอัปโหลดวิดีโอนะครับหรือสามารถที่จะอัปโหลดเกี่ยวกับโพสต์ต่างๆได้ตรงนี้นะครับผมนะการหาเงินจากแอปนี้คือเราก็ดูวิดีโอนั่นแหละทุกคนนะมันจะมีวิดีโอให้เราดูนะครับเดี๋ยวผมก็จะเปิด อันนี้คือเกี่ยวกับ ข่าวสารนะอันนี้ข่าวสารนะอันนี้คือวิดีโอนะครับนี่คือวิดีโอนะเราดูวิดีโอไปจะมีตัวจับเวลาตรงนี้ทุกคนเห็นไหมมันจะเป็นตัวจับเวลานะครับ แล้วก็ถ้าหากว่ามันหมุนไปจนครบ1รอบนะครับตรงนี้นะเราก็จะได้รับเหรียญเข้ามานะแบบนี้ทุกคนนะปั๊บเลยนะได้รับมา450เหรียญนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของรางวัลที่เป็นหีบสมบัติด้วยตรงนี้ทุกคนนะ เดี๋ยวเราดูนะครับว่าเราจะได้กี่ เราจะได้อะไรในส่วนของหีบสมบัติครั้งนี้ทุกคนนะเราก็เล่นไปแบบนี้เลยทุกคนนะครับหีบสมบัติมาแล้วนะครับ เดี๋ยวนี่ทุกคนนะเดี๋ยวเราเปิดมานี่กดเข้ามาปั๊บเลยนะก็จะเป็นการสุ่มสปินนะครับแล้วกดสปินไปเลยนะมันก็จะสุ่มสปินให้เราเป็นรับเงินแล้วก็รับเหรียญนะครับแล้วก็ดูซิเป็นอะไรกันในส่วนรอบนี้นะครับได้รับเป็นในส่วนเหรียญนะอยู่ที่200เหรียญตรงนี้นะครับผมนะเราก็กด get เลยนะครับ พอเรากด get ไปเราก็จะได้อยู่ที่200เหรียญแบบนี้เลยนะครับก็กดคำว่ายืนยันนะครับ จากนั้นก็มีวิดีโอเหมือนเดิมเลยให้เราดูนะครับนี่ทุกคนนะแล้วก็ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของ เกี่ยวกับข่าวสารแต่ว่าผมมองว่าเป็นบทความมากกว่านะ อันนี้ก็คือเราก็กดเข้าไปอย่างเช่นบทความนี้นะเรากดเข้าไปเราอ่านไปนะครับมันจะมีตัวจับเวลานี่ทุกคนเห็นไหมอ่ะตัวจับเวลาตรงนี้นะครับถ้าหากว่ามันหมุนไปจนครบ1รอบเราก็จะได้รับในส่วนของเหรียญเข้ามามันคล้ายๆกับแอปที่มีชื่อว่า Thai Daily Go Daily นะครับตรงนี้นะแล้วไม่ก็แคสซีนนะครับโนวีลานะกดเข้ามาเลยนะครับ นี่คือในส่วนของแผ่นเราได้รับเป็นในส่วนของเหรียญอยู่ที่114เหรียญด้วยกันและถ้าเราอยากได้คูณต่างๆนะครับเราก็กดคำว่าท้าทายตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะรู้สึกว่าวิดีโอไม่มีนะกดเข้าไปแล้วมันเป็นแบบนี้นะให้เรากดไม่เป็นไรเลยนะครับผมเราก็จะได้เพียงแค่114เหรียญด้วยกันตรงนี้นะครับก็ต่อมานะครับเราก็ไปดูในส่วนของการหาเงินรูปแบบต่างๆต่อรูปแบบต่างๆต่อนะก็คือตรงนี้นะครับที่เป็นของขวัญเนาะรับไป600เหรียญด้วยกันแล้วก็ กดเข้าไปนะครับมันก็จะมีวิดีโอเข้ามาต่อแล้วก็ดูวิดีโอตรงนี้ให้จบนะครับ โอเคทุกคนนะครับก็ได้รับมาอีก600เหรียญด้วยกันนะครับแล้วก็รอประมาณ2นาทีก็มากดรับต่อตรงนี้ได้นะครับในส่วนของวงล้อนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของการหมุนสปินตรงนี้นะครับก็จะมีทั้งเหรียญมีทั้งเงินแล้วก็มี iPhone พวกนี้สิ่งที่เราจะโฟกัสก็คือเป็นในส่วนของเหรียญอย่างเดียวนะครับอย่างอื่นไม่ต้องโฟกัสนะครับถ้ามันโผล่อะไรขึ้นมาก็กากบาทปิดไปเลยนะครับแล้วก็ถ้าเราหมุนไปจนครบ5ครั้งก็สามารถรับ reward ตรงนี้ได้ต่อนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ มันจะมีรอบของการหมุนด้วยนะครับตรงนี้เนาะ อันนี้ก็ได้มาเป็น600เหรียญด้วยกันนะให้เรากดคูณ2เพื่อเราจะได้ 1,200 เหรียญนะครับ โอเคทุกคนนะเราก็จะได้คูณ2ไปกด get ไปเลยนะครับทีนี้ก็กดหมุนต่อได้เลยตรงนี้นะครับผมนะ ต่อมานะครับผมนะก็เป็นในส่วนของหมุน spin ตรงนี้นะครับก็จะเป็น spin ให้เราหมุนไปตรงนี้นะครับก็กด spin ไป1ครั้งนะครับอันนี้คือ spin อันนี้คือ super spin เนาะ super spin ต้องดูวิดีโอก่อนที่เราจะกดนะในส่วนของ spin ทั่วไปก็จะได้เลยตรงนี้นะครับผมได้อยู่ที่500เหรียญก็กดคำว่าคูณ2ต่อนะเราจะได้อยู่ที่ 1,000 เหรียญต่อนะครับ โอเคทุกคนนะครับผมตรงนี้เราก็รับไปแล้ว 1,000 เหรียญด้วยกันนะครับอันนี้คือ record นะก็ได้มาอยู่ที่ 1,000 เหรียญด้วยกันนะครับก็สามารถที่จะมากดต่อได้เลยนะครับตรงนี้นะ แล้วก็นะครับในส่วนต่อมาก็คือเป็นในส่วนของวิธีของการแชร์ลิงก์หรือการเชิญนั่นเองนะครับกดเข้ามาตรงนี้เลยนะการแชร์ลิงก์หรือการเชิญนะครับเราก็กดชวนลุ้นตรงนี้แล้วก็ทำการแชร์ไปยังคนที่เราต้องการที่จะเชิญให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Pluto นะครับสิ่งที่เราจะได้รับในส่วนของการเชิญก็คือนี่เลยนะครับ รับ3รางวัลต่อไปนี้นะครับนี่ทุกคนนะเขาก็เขียนตามนี้เลยนะก็คือ 10,000 เหรียญแล้วก็400 บาทแล้วก็500 ดอลลาร์แต่ว่าอันนี้คือไม่ต้องทำนะสิ่งที่เราจะรับก็คืออันนี้อย่างเดียวนะคืออยู่ที่ 10,000 เหรียญนะครับแล้วก็อันนี้คือเป็นวงล้อแห่งโชคลาภนะครับอันนี้เนาะก็ผมอยู่ในส่วนของ 50% เองนะก็จะมีอีก 80% แล้วก็ 100% ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้คือจะเป็น เหรียญที่เราจะได้รับก็คือว่า เมื่อเพื่อนของเราผูกรหัสเชิญของเรานะเราจะได้รับรางวัลทันทีและสามารถรับส่วนแบ่งอยู่ที่ 15% จากรายได้หรือคะแนนที่เพื่อนของเราทำได้นะครับผมนะก็อย่าลืมนะไปเชิญด้วยเนาะสูงสุดประมาณ 20,000 เหรียญด้วยกันตรงนี้นะครับเมื่อเราได้รับเหรียญมาแล้วนะครับเราก็มาถอนเงินที่เมนูคำว่าได้รับนะครับแล้วก็มาที่คำว่าถอนเงินตรงนี้นะส่วนใครจะทำภารกิจอื่นๆก็คือภารกิจเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็ไปทำได้เลยตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็มีภารกิจสำหรับผู้ใช้ใหม่อันนี้นะก็คือเขาให้เราใส่รหัสเชิญตรงนี้นะครับก็กดเข้าไปแล้วก็ใส่รหัสเชิญได้เลยนะครับตรงนี้เนาะ ซึ่งรหัสเชิญก็ตามนี้เลยนะครับ946นะ9 4 6 4 6 9 2 2นะครับใส่รหัสเชิญนี้ได้เลยนะครับถ้าคุณไม่มีรหัสเชิญของเพื่อนนะแต่ถ้าคุณมีรหัสเชิญของเพื่อนก็ใส่ของเพื่อนไปก่อนนะครับจะได้ช่วยๆกันของเพื่อนของเราด้วยนะครับตรงนี้นะแล้วก็ต่อมาก็คือเป็นการเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปเมื่อกี้มันเด้งมาตรงนี้ทุกคนนะ อันนี้ก็คือว่าการอ่านบทความนะครับก็1ครั้งเอ้ยไม่ใช่อันนี้คือการเชิญเพื่อนนะ1คนจะได้ประมาณ 20,000 เหรียญแล้วก็อันนี้การอ่านบทความ10บทความจะได้อยู่ที่ 10,000 เหรียญด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะก็ให้เราไปทำได้เลยเนาะอันนี้นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะในส่วนของการหาเงินเนาะถ้าเราจะถอนเงินก็กดคำว่าถอนไปเลยนะครับตรงนี้กดเข้าไปนะครับ โอเคทุกคนนะเมื่อเรามาถึงหน้านี้แล้วก็ดูว่าตอนนี้เรามีเหรียญเท่าไหร่แล้วก็สามารถถอนได้กี่บาทแล้วก็เลือกเลยแล้วก็กดถอนได้เลยนะครับบริการการถอนนั้นจะเร็วสุดอยู่ที่24ชั่วโมงนะครับตรงนี้นะแล้วก็การรักษาความปลอดภัยที่เงินสดแล้วก็บริการลูกค้าตลอด24ชั่วโมงนะถ้าหากว่าช้าสุดก็คือจะใช้อยู่ที่ 1-7 วันนะ 1-7 วันเงินถึงจะเข้ามานะเหมือนผมถอนไปวันที่ 22 นะครับอันนี้คือบันทึกการถอนมันหายไปแล้ว <laughs> วันที่ 22 เดือน 9 นะครับ แล้วก็เงินเข้ามาวันนี้นะครับ วันนี้ก็วันที่ 28 นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 6 วันด้วยกันนะครับ เงินก็เข้ามาเนาะก็คือ 6 วันนะครับตรงนี้นะ โอเคทุกคนนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปแจกโค้ดอั่งเปากันต่อเลยนะครับ ในส่วนโค้ดอั่งเปาเราจะมาแจกที่เว็บไซต์ของ anc-gift.web.app นะครับตรงนี้เนาะวิธีการที่เราจะมาที่เว็บไซต์นี้ก็ให้เราไปที่หน้าช่อง YouTube ของผมนะครับ ก็คือเป็นช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า ANC Studio นะครับคุณก็เขียนหรือพิมพ์ในส่วนของ YouTube นะแท็บนี้ว่า ANC Studio แล้วก็กดเข้าไปนะครับ จากนั้นก็ให้คุณเลื่อนแท็บนะแท็บนี้นะให้ไปที่แท็บเกี่ยวกับนะครับ ต่อมาก็ให้เราเลื่อนมาข้างล่างนะครับ จะเจอในส่วนของลิงก์นะนี่ดูเขาด้านลิงก์นะครับ แล้วก็ไปหาคำว่าเว็บไซต์กรอกโค้ดอั่งเปา แล้วก็กดคำว่ากดที่ลิงก์เลยนะครับ ก็จะพามาที่หน้าซองอั่งเปานะครับ ตรงนี้นะ ไม่ใช่หน้าซองอั่งเปา หน้ากรอกโค้ดอั่งเปานะครับ แล้วก็ให้คุณนะใส่โค้ดนี้เลยนะครับ PL 28923นะครับ P ตัวพิมพ์ใหญ่ L ตัวพิมพ์ใหญ่ 2893 ด้วยกันนะครับ 28923 นะ แล้วก็กดว่า search ไปเลยนะครับ แล้วก็มันก็จะพามาที่หน้าซองอั่งเปาให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา แล้วก็กดตกลงไปนะก็จะมีซองอั่งเปามาให้เราเลือกนะเราก็เลือกแล้วก็จะได้รับเงินไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของอั่งเปาในครั้งนี้เนาะใครสนใจก็มารับได้เลยนะครับ ก็วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ